ครับสำหรับพื้นที่บริเวณพื้นที่ตรงนี้เราเรียกว่าวิถีเกษตร วิถีแม่โจ้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่เล่าความเป็นมาของแม่โจ้นะครับ เรื่องของความรักความสามัคคีครับบริเวณนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการหลอมรวมจิตใจลูกแม่โจ้ด้วยกันนะครับ นิทรรศการในส่วนนี้จะเป็นนิทรรศการแสดงเปรียบเสมือนจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ นักศึกษาครับที่เป็นรุ่นทั้งรุ่นพี่นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นน้องรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับ ร่วมกันทำกิจกรรมในส่วนนี้นะครับ ก็เริ่มมีเรื่องเล่าของแม่โจ้นะครับ ด้วยศิษย์เก่าอาวุโสทั้งหลายที่ประสบความสำเร็จ และก็ที่ เป็นที่เคารพนับถือของรุ่นน้องแม่โจ้ทั้งหลายนะครับ ตามมาด้วยนักศึกษา ยุคปัจจุบันนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมเด่นๆนะครับ ยกตัวอย่างมานะครับ ก็อาจจะมีนักศึกษาที่ประสบความสำเร็จในส่วนนั้นก็มายืนพูดคุยด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของอดีตเรื่องของอนาคตของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ พูดถึงเรื่องของ เทคโนโลยีอะไรนิดหน่อยนะครับ โดยท่านอธิการบดีเป็นคนนำเสนอในส่วนนั้น หลังจากนั้นนะครับ ก็ทูลเชิญนำเสด็จนะครับ เพื่อมาขึ้นที่ พลับพลาที่ประทับนะครับ ในบริเวณรอบสระเกษตรสนานหรือพื้นที่ตรงนี้นะครับ วิถีเกษตรวิถีแม่โจ้นี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่นักศึกษาแม่โจ้นะครับใช้ในการหลอมรวมนะครับ ความสามัคคีกัน ดังนั้นทุกคนก็จะมารวมกันนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ ก็จะมี กิจกรรมนะครับที่จะดำเนินการนะครับ แล้วก็ร่วมกันในการที่จะ ร้องเพลงแม่โจ้นะครับ ซึ่งทุกคนก็จะร่วมกันร้องเพลงแม่โจ้เพื่อที่จะให้ มันมีความหมายว่าเราจะรวมกันเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้คือพื้นฐานของพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้เวลานะครับในการดำเนินในการเสด็จของท่านก็อยู่ที่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธี ครับสำหรับพื้นที่บริเวณนี้เราเรียกว่าเป็นส่วนของสระเกษตรสนามนะครับสระเกษตรสนามเนี่ยในปี 2000 เริ่มครั้งแรกจริงๆ 2476 นะครับเริ่ม 77 นะครับมีการขุด สระ อันนี้ขึ้นมาด้วยรุ่นพี่นะครับ ใช้เวลาประมาณ 7 วัน ร่วมกันขุดสระขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นที่ทำกิจกรรมของนักศึกษารุ่นน้องที่จะเข้ามานะครับ ทุกคนก็ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ก็ผลัดกันขุดขึ้นมาครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ส่วนหนึ่งที่ลูกแม่โจ้ทุกคนนะครับ ก็ยอมรับนะครับว่าเป็นที่หนึ่งที่เราถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับ ในการที่จะ ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึงปัจจุบันครับ เมื่อก่อนก็เล็กกว่านี้ฮะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยก็มีจำนวนนักศึกษามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ส่วนของสระเองก็ต้องขยับขยายออกมามากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของสระที่ขยายออกมานี้นะครับ ปัจจุบันปรากฏว่านักศึกษาผู้หญิงมากกว่านักศึกษาผู้ชายสระผู้หญิงเลยก็ต้องขยายตามไปด้วยนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่าสระของผู้ชายในปัจจุบันนะครับ ส่วนการทำกิจกรรมก็ยังเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาครับ สำหรับประเพณีMAEJOนะครับ หลายท่านมองภาพว่ามันเป็นเรื่องที่ยังมีอะไรอยู่ข้างหลังจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับพูดถึงประเพณีของMAEJOก็คือ ทำยังไงที่จะให้ ลูกMAEJOนะครับบรรดาคนที่มาเรียนหนังสือที่MAEJOหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานอยู่ในMAEJOเองได้มองเห็นภาพว่านี่คือความรักความสามัคคีนะครับ เพราะกลไกของการทำงานตรงนี้นะครับ เราเป็นมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวของประเทศไทยที่ยังคงไว้ซึ่งการดูแลนักศึกษาในระบบรวม โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลเรื่องของการรับน้องนะครับ เพราะว่าเราอยากจะมีMAEJOเป็นหนึ่งเดียว เราไม่ต้องการที่จะให้MAEJOเป็นสาขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้นะครับยังถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญนะครับต่อประเทศต่อบ้านเรานะครับ ต่อวงการโดยเฉพาะวงการเกษตรนะครับ วันนี้เราเถียงไม่ได้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าในวงการเกษตรเองเนี่ยทำยังไงที่จะให้มีความรักความสามัคคีกันนะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกนะครับ หลังจากที่นักศึกษาเองนะครับ ได้เรียนรู้ไปในชั้นปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 นะครับ การดูแลกันเนี่ยเราจะมีการดูแลตั้งแต่ปีที่ 2 ดูแลปีที่ 1 ปีที่ 3 ดูแลปีที่ 2 ปีที่ 4 ก็ดูแลปีที่ 3 นะครับ โดยเฉพาะนักศึกษาส่วนของชั้นปีที่2นะครับจะมีความสำคัญในเรื่องของการฝึกความเป็นผู้นำประเพณีรับน้องของMAEJOนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการสร้างคนนะครับ เป็นทีมงานที่จะสร้างขึ้นมานะครับนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ที่ดูแลในการจัดการและบริหารทั้งหมด เขาจะได้ความรู้ เขาจะได้วิธีการ เขาจะได้เพื่อน เขาจะได้วิธีการจัดการนะครับ ในการที่จะดูแลน้องๆ ในการที่จะดูแลงานในอนาคตเนี่ยได้จากการฝึกตรงนี้นะครับ ส่วนน้องๆเองก็เช่นเดียวกัน ก็เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ตามนะครับ ในวันแรกที่เข้ามา ก็เหมือนกับเป็นการจำลองชีวิตของคนนะครับ โดยปกตินะครับ หลังจากที่เป็นน้องได้แล้วนะครับ ในปีแรกพอปีที่ 2 ก็สามารถที่จะจำลองความเป็นพี่นะครับ โดยคนที่อยู่ปี 3 ปีที่ 4 ก็เป็นอาวุโสมากขึ้น ก็จะช่วยในการ กำกับแล้วก็ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำกับน้องๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของประเพณีตรงนี้นะครับ ก็คือมุ่งเน้นในการที่จะพัฒนาคนนะครับ เพื่อที่จะให้มีความรู้นะครับ เข้าเกณฑ์ง่ายๆว่าเก่งดีแล้วก็มีความสุขนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวตนของทุกคนนะครับออกมา เหมือนกันครับ